ฝนทั่งให้เป็นเข็ม คือสุภาษิตหมายถึงความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ แม้สิ่งที่ดูเหมือนยากหรือเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจก็สามารถทำให้สำเร็จได้ในที่สุด ที่มา นิทานจีนโบราณ เล่ากันว่า หลี่ไป หรือ หลี่ป๋อ กวีเอกของจีนสมัยยังเด็กขี้เกียจเรียนวันหนึ่งเดินทางผ่านหญิงชรา ที่กำลังฝนแท่งเหล็กทั่ง ใช้ตีเหล็กให้กลายเป็นเข็มเย็บผ้า หลี่ไปถามด้วยความแปลกใจว่ามันเป็นไปได้อย่างไร หญิงชราตอบว่าถ้าฝนทุกวันไม่หยุดสักวันหนึ่งก็จะกลายเป็นเข็มได้แน่ หลี่ไปจึงเกิดความสำนึกในความเพียร ตั้งใจเรียนจนเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่น อย่าท้อแท้ถึงจะยากแค่ไหน ถ้ามีความพยายามก็ฝนทั่งให้เป็นเข็มได้ เขาอดทนทำทุกวัน จนสามารถฝนทั่งให้เป็นเข็มได้จริง ทางพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าหมั่นทำความเพียร สวดมนต์ และเจริญวิปัสสนากรรมฐานทุกวันก็ทำให้จิตใจเรา สงบและมีความสุขตลอดนิรันดร์ที่หาความสุขสงบนี้จากที่อื่นไม่ได้เลย นอกจากตัวเราต้องหมั่นทำความเพียรทุกวันแล้วจะเห็นผลที่ความสุขสงบนิรันดร์อยู่ที่ตัวเราเอง